The สองพันยี่สิบหก Honda Legend เป็นรถซีดานระดับพรีเมียมที่มาพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำ และการออกแบบที่หรูหราโดดเด่น ทั้งสมรรถนะและความสะดวกสบายตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ที่ต้องการความเหนือระดับผสมผสานความสปอร์ตและความประณีตอย่างลงตัวมา พร้อมกับเทคโนโลยีขับขี่อัจฉริยะที่ช่วยให้ทุกการเดินทางปลอดภัย และราบรื่นยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Honda Legend สองพันยี่สิบหก มีความโฉบเฉี่ยว และทันสมัยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่เสริมภาพลักษณ์อันดุดันไฟหน้าแบบเลดที่ส่องสว่างคมชัด และประหยัดพลังงานไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ที่เพิ่มความล้ำสมัยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ที่ช่วยเสริมบุคลิกของรถให้ดูโดดเด่นมากขึ้น เส้นสายตัวถังที่ออกแบบอย่างพิถีพิถัน ให้ความรู้สึกพลิ้วไหว แต่ทรงพลังในขณะเดียวกันยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ลดแรงต้านลมทำให้ขับขี่ได้อย่างราบรื่น และประหยัดน้ำมันมากขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Honda Legend สองพันยี่สิบหก ออกแบบมาอย่างหรูหราและกว้างขวาง วัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมเบาะหนังแท้ที่ให้สัมผัสนุ่มสบาย และรองรับสรีระอย่างดีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนที่ช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ที่ใช้งานง่ายหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่คมชัด และใช้งานได้สะดวกรองรับระบบสัมผัส และสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างไร้รอยต่อระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงคมชัด รองรับการสตรีมมิ่งเพลง และการเชื่อมต่อบลูทูธทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน Honda Legend สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ สมรรถนะสูง ที่ให้กำลังแรง และตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริด ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน และลดมลพิษทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ระบบขับเคลื่อนแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจ ในทุกสภาพอากาศและถนนระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่ ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนทำให้การขับขี่นุ่มนวลและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ในด้านเทคโนโลยี Honda Legend สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบขับขี่อัตโนมัติ ที่พัฒนาขึ้นอีกขั้น สามารถช่วยควบคุมพวงมาลัยเร่งความเร็วและเบรกได้อย่างอัจฉริยะรวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ที่ทำให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายขึ้นระบบกล้องรอบคันที่ช่วยเพิ่มมุมมองการขับขี่ให้ปลอดภัยมากขึ้นระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลนและระบบช่วยเบรกอัตโนมัติที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ Honda Legend สองพันยี่สิบหก ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอย่างมาก ด้วยโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง ช่วยดูดซับแรงกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ถุงลมนิรภัยรอบคันที่ช่วยลดความรุนแรงของการชนระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเบรก ในทุกสภาพถนนระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวที่ช่วยให้รถขับขี่ได้มั่นคงมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนน และระบบเตือนการชนด้านหน้าที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถและผู้ใช้ถนนรอบข้าง ความสะดวกสบายในการใช้งานของ Honda Legend สองพันยี่สิบหก ยังถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบกุญแจอัจฉริยะที่ช่วยยอให้สามารถล็อกและปลดล็อกรถได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้กุญแจระบบสตาร์ทรถแบบกดปุ่ม ที่สะดวกสบายยอระบบเปิด ปิดฝากระโปรงท้ายอัตโนมัติ ที่ช่วยให้สามารถจัดเก็บสัมภาระได้สะดวกขึ้นเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า พร้อมระบบบันทึกตำแหน่งที่ช่วยเพิ่มความสบายในการขับขี่ Honda Legend สองพันยี่สิบหก ยังรองรับเทคโนโลยีเชื่อมต่อที่ทันสมัย รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ที่ช่วยให้สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน และใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายระบบนำทางอัจฉริยะ